คำถามแรกหนูอยากซื้อกีตาร์ตัวนี้ค่ะแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าเล่นเมทัลหรือเล่นร็อกได้ไหม
โอ้เล่น ได้ครับกีตาร์เดี๋ยวจะอธิบายพื้นฐานนะกีตาร์ถ้าเกิดสำหรับจะเอาไปเล่นแนวร็อกหรือแนวเมทัลครับคือควรจะมีปิกอัพแบบนี้เขาเรียก humbucking บางคนมือใหม่เดี๋ยวจะแนะนำน้องๆทุกคนจะได้เข้าใจคือไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเขาเรียก single coil เห็นไหมซิงนะคือตัวเดียวอะ humbucking มันคือคอยคู่หรือ double coil ประมาณเหมือน single coil 2ตัวบวกกัน
เหมือนมันจะอยู่คู่กันอย่างเงี้ยอาจารย์
ใช่มันเนี่ยถ้า ในคลิปนี้ก็น่าจะเห็นชัดตัวใหญ่คิดง่ายตัวมันใหญ่ๆเนี่ยอาจจะยกตัวอย่างให้ดูสมมติ single coil
เราเปิดซิงเกิลคอย
เล่นเสียงแตกมันจะเป็นงี้ มันจะมีเสียงจี่เสียงน้อย อะไรเงี้ย แต่พอเปลี่ยนเป็น humbucking นะ มันจะเงียบกว่าสัญญาณรบกวนมันจะต่ำกว่า หรือคิดง่ายๆ single coil 2ตัวเวลาบวกกันมันก็จะหักล้างกันเหมือนกันเช่นซิงตัวเดียวจี่ พอผสมมันจะเงียบลง
มีความน้อยน้อย
น้อยไม่ต่ำลง
อ่า
แล้วคราวนี้ตัว humbucking เนี่ยมันก็จะมี output ที่เยอะกว่าซิงเดี่ยวๆหรือซิง2ตัวผสมกันอะไรเงี้ยก็ทำให้มันเล่นแนวร็อกแนวเมทัลได้แน่นอนนะครับ